สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาทำนะคะตำยำวุ้นเส้นนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็ต้องเป็นวุ้นเส้นนะคะ มีกุ้งนะคะ มีหมูสับ มีมะเขือเทศนะคะ มีต้นหอมผักชี มีถั่วดินนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาวุ้นเส้นมาลวกก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีส่วนของน้ำยำนะคะ มีถั่วฝักยาวที่เราจะกินกับนะคะ ก็ลวกแป๊บเดียวนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอานะคะพริกแล้วก็กระเทียมเข้าไปตำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะตำเบาๆค่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะยำนะคะยำวุ้นเส้นแต่ว่า วันนี้อยากจะเอายำมาตำนะคะเพื่อนๆ ก็ทำเป็นสองขั้นตอนนะคะ เราเตรียมเครื่องยำแล้วเราเอามาตำในครกอีกทีหนึ่งนะคะ อยากได้ความนัว นะคะจาก ตัวน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปใส่มะนาวนะคะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บก็อยู่ในครกเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าเบาๆแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่นะคะวุ้นเส้นที่เราจะยำนะคะ พอดีตอนแรกจะยำนะคะ ก็เลยมีเนื้อหมูติดด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเปลี่ยนจากยำมาเป็นตำค่ะ แล้วก็เอาน้ำยำใส่เข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อความนัว เพื่อความอร่อย เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ในตำยำวุ้นเส้นวันนี้นะคะ ก็คลุกเคล้าเบาๆค่ะ จากนั้นก็ใส่นะคะ หมูยอนะคะ กุ้ง หอมแดงนะคะ ถั่วดินเข้าไปได้เลย เราไปตักใส่ภาชนะด้วยกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเทลงไปแบบนี้ ค่อยๆใส่ตักใส่นะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆ เต็มจานเลยค่ะ น่าทานมากๆ อร่อยมากๆ กลมกล่อมมากๆ นี่นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ใครก็ทำได้ ใครทำก็อร่อยนะคะ เวลาทำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมชิมด้วยนะคะ เอารสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ จากยำวุ้นเส้นธรรมดานะคะ เราเอามาตำนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะเพื่อนๆ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ น่าทานมากๆ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลยตำยำวุ้นเส้นของเรา น่าทานมากๆ อร่อยมากๆ กลมกล่อมมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ